ไปให้พ้นจากร้านฉันเลย
เฮ้ย คุณป้าคะ
นี่
ค่อยๆพูดกันสิคะทำไมต้องใช้ความรุนแรงกับเด็กด้วย
เด็กเหลือขอแบบเนี้ยพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก มาขโมยของอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน อย่าให้ฉันเจอแกอีกทีนึงนะ จะแจ้งตำรวจจับ
เดี๋ยวค่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฉันซื้อขนมให้น้องเขาเอง ไม่ต้องทอนนะคะถือว่าเป็นค่าขนมที่น้องเคยหยิบไป
ก็ได้ นี่แกยังดีนะน้องฟ้าแก
พอเถอะครับ
งั้นแกโดนยิ่งกว่านี้แน่
ผมจะเอาไปให้ตา ตากำลังหิว ขอบคุณครับพี่
คราวหน้าเนี่ยหนูก็อย่าไปขโมยของของคนอื่นอีกนะ ถึงแม้ว่าหนูจะขโมยเอาไปให้คุณตากินเนี่ย แต่หนูก็ไม่ควรขโมยของของคนอื่น เด็กดีอ่ะเขาไม่ขโมยของกันนะ แล้วนี่ถ้าพ่อแม่รู้เนี่ยเขาจะเสียใจนะ
แม่พัดของผมตายแล้วครับ
คุณแม่น้องชื่ออะไรนะครับ
พัดครับ